มาซื้อของพี่น้องซื้อแล้วเราสิฟ้าวย่างค่ะ อยู่แถวแถวบริษัทนี่ล่ะพี่น้อง อันเราซื้อของอัน ก่อกองควัน มันอันลดราคานะพี่น้องก็เลยมาซื้อ ค่ะ มีแต่ห้างสรรพสินค้าแถวนี้เพราะว่าข่อยอยู่ อ่า บริษัทอยู่แถวนี้พี่น้องเขาก็เลยฟ้าวไปขึ้นรถบ้านนี่ ขึ้นรถพี่น้องบ่ไกลปานใดหนาวหนาวพี่น้องไปรถเมล์มีแต่ขี้ดินโอ้ยมีแต่ขี้ดินมาสั่นทุก <laughs> มีแต่อันเจ็ดน้ำแข็งพี่น้องเบิ่งย่าง เออค่อยๆย่างเนี่ยผลป้ายรถเมล์อยู่ทางพุ่น บริษัทข่อยอยู่ทางพุ่นพี่น้องมีแต่ห้างแถวนี้มีแต่ห้าง เออ ก็บ่ไกลจากบ้านมาได้พี่น้อง ป้ายห้างต่างๆนี่พี่น้อง อยู่ในโรงแรมนี่มีหยังเนี่ย มื้อนี้เลิกงานค่ำพี่น้องมืดตื้อๆเลย แต่ว่าอัน มันก็บ่แม่นว่าค่ำเด้อพี่น้องเบิ่ง สี่โมงกว่า อืม เลิกงานบ่ายสามโมงกว่าก็ที่นี่แล้วกัน ซื้อของซื้อของพี่น้อง หนาว มืด มืดไว ยามอันนี้มืดไวพี่น้อง ยามหนาวมืดไวตั่ว ทางอันยุโรป